คลิปนี้เราจะพามาดูคุณสมบัติของกล่องถนอมอาหารสำหรับเก็บผักและเนื้อสัตว์ ว่าออกแบบมาเพื่อใช้งานอย่างไร ฝาปิดแน่น ช่วยป้องกันอากาศเข้า ลดกลิ่น และลดความชื้นภายในกล่อง ตัวกล่องผลิตจากพลาสติกคุณภาพดี ไม่บาง ไม่ยวบ ใช้งานได้นาน วัสดุปลอดภัยสำหรับสัมผัสอาหาร ไม่ดูดกลิ่น และไม่เปลี่ยนรสชาติ ช่วยรักษาความสดของผัก ใบไม่เหี่ยวเร็ว และไม่ช้ำจากการกดทับ สามารถแยกเก็บเนื้อสัตว์ตามปริมาณการใช้งาน หยิบใช้สะดวกไม่ต้องละลายทั้งก้อน
ฝาที่ปิดสนิท ช่วยลดกลิ่นคาวจากเนื้อสัตว์ ไม่ปะปนกับอาหารอื่น
สามารถใช้ได้ทั้งในช่องแช่เย็นและช่องแช่แข็งตามการใช้งาน ผิวกล่องเรียบ ล้างง่าย ไม่สะสมคราบ ใช้ซ้ำได้หลายครั้ง รูปทรงกล่องช่วยให้จัดเรียงง่าย ประหยัดพื้นที่ในตู้เย็น ใช้ได้ทั้งเก็บผัก เก็บเนื้อ และอาหารเตรียมล่วงหน้าในชีวิตประจำวัน นี่คือคุณสมบัติของกล่องถนอมอาหารที่ออกแบบมาเพื่อการเก็บอาหารโดยเฉพาะ ใช้งานง่ายและเหมาะกับทุกครัวเรือนครับ กล่องถนอมอาหารรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาด เล็ก กลาง และใหญ่ เลือกใช้ได้ตามปริมาณอาหารในแต่ละวัน ขนาดเล็กเหมาะสำหรับผักที่ใช้ครั้งเดียว ขนาดกลางใช้เก็บเนื้อหรือวัตถุดิบทั่วไป และขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเก็บผักหรือเนื้อในปริมาณมาก
ทั้ง 3 ขนาด แยกเก็บง่าย หยิบใช้สะดวก
ทั้ง 3 ขนาดออกแบบให้วางซ้อนกันได้ ช่วยจัดตู้เย็นให้เป็นระเบียบ ใช้งานได้ทุกวัน ใครที่กำลังมองหากล่องถนอมอาหารใช้งานในครัว รุ่นนี้มีให้เลือก 3 ขนาด แยกเก็บผักและเนื้อได้สะดวก เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ร้านเราแนะนำสำหรับใช้งานทุกวัน
อยากได้อะไร Plus พี่ก็จัดให้ Perfect Worlds มีทุกอย่างใช้ง่ายสบายใจและทำต้นไม้ทั้งน้ำก็เองกับเซฟแค่ครัวครันเธอขึ้นใช้ในบ้านเราก็มีให้เลือกมากมาย บริการดีส่งไวไม่ต้องรอนานสินค้าคุณภาพเต็มๆเลือกได้ไม่มีวันเบื่อหน่าย ของดีทุกรายการทุกชิ้นเลยคุ้มค่าพร้อมให้คุณไปโลกไปเลือกกันเธอ Perfect World ส่งปองใช้และฟินเวิลด์ทนทานก็พองได้ใจไว้เวิลไม่ว่าจะที่บ้านหรือในซูเปอร์เต็มส